หลวงปู่คมปราบหมอผีไสยเวท หลวงปู่คมเป็นพระธุดงค์ที่รอนแรมข้ามจังหวัดชัยภูมิมาจนถึงชายป่าแห่งหนึ่ง วันนี้หลวงปู่คมออกธุดงค์เพื่อบิณฑบาตตั้งแต่รุ่งสาง หลวงปู่คมแหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้าเรื่อยๆ แสงแดดรำไรฉายส่องผ่านม่านฟ้าแล้ว หลวงปู่ท่านจึงได้ธุดงค์บิณฑบาตไปรับบาตรในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากชายป่ามากนัก หลวงปู่เดินเข้ามาเรื่อยๆจนเห็นแผงตลาดขายของของชาวบ้าน จะด้วยเคราะห์หรือบาปบุญก็ไม่ทราบ รตี ลูกสาวพ่อกำนันที่หันมาเห็นพระธุดงค์พอดี นางจึงได้นิมนต์หลวงปู่เพื่อใส่บาตรทำบุญทำทานให้คลายทุกข์ใจซะบ้าง รตีเป็นลูกสาวกำนันพุ้ยที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านแห่งนั้น รตีเป็นสตรีที่มีหน้าตาสวยงามทั้งยังมีน้ำเสียงอ่อนหวาน และปัญญาเฉลียวฉลาดแหลมคม เมื่อปีก่อนรตีได้แต่งงานกับปลัดเดชชายหนุ่มหน้าตาดีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง แต่มีนิสัยเจ้าชู้ฝักใฝ่ในกามารมณ์ เห็นผู้หญิงคนไหนก็อยากเอาทำเมียไปซะหมด ทำให้รตีเป็นทุกข์ไม่น้อย
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงปู่
เสียงหวานของหญิงสาวทำให้หลวงปู่คมชะงัก ปลายเท้าสองข้างของหลวงปู่สาวเท้าเข้ามารับบาตรจากสตรีรูปร่างดี ผิวพรรณของนางผู้นั้นขาวละเอียด หญิงสาวสวมชุดเดรสระบายกลีบบัวสวมเครื่องประดับสร้อยคอทองคำ ดูภูมิฐาน หลวงปู่คม ได้แต่นึกอยู่ในใจ หลังจากหลวงปู่รับบาตรจากลูกสาวกำนันพุ้ย หลวงปู่คม ท่านก็ได้ให้ศีลให้พรเหมือนดังเช่นชาวบ้านทุกคน
หลวงปู่มาจากที่ใดเหรอเจ้าคะ
รตีถามหลวงปู่หลังจากใส่บาตรแล้ว อาตมามาจากชายป่าแถบนี้อาตมาเป็นพระธุดงค์ หลวงปู่คมตอบด้วยกิริยาสำรวมสงบเสงี่ยม รตียกมือไหว้สาธุ หลวงปู่ที่น่าเลื่อมใสผู้นี้ บ่ายวันนั้นรตีก็ได้มาฟังหลวงปู่คมแสดงธรรม รตีได้เกิดความศรัทธาจึงก้มกราบหลวงปู่เรียนเรื่องที่ค้างคาใจ หล่อนได้ถามหลวงปู่คมว่า
หลวงปู่คมเจ้าคะ ลูกอยากจะได้วัตถุมงคล เพื่อบูชาให้สามีของลูก กลับมาหาลูกนะเจ้าค่ะ
รตีกล่าวขึ้นด้วยน้ำตาที่เริ่มรื้นออกมา อาตมาเป็นพระธุดงค์ไม่มีให้โยมหรอกวัตถุมงคลน่ะ แต่อาตมาอยากบอกโยมว่าความรักเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ สมเด็จพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ความรักในโลกนี้ล้วนอยู่ในกฎไตรลักษณ์นั่นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา กล่าวคือทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนและไม่มีอยู่จริง รตีได้ฟังธรรมดังนั้นจึงเกิดความเลื่อมใสในพระธุดงค์รูปนี้มากขึ้นไปอีก หล่อนก้มกราบหลวงปู่คมแล้วจากไป ตกเย็นวันนั้นหลวงปู่คม ท่านได้นั่งสมาธิตามปกติ หลวงปู่นั่งภาวนาไปได้สักพัก ก็รับสัมผัสได้ถึงบรรยากาศรอบๆที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไป อย่างที่นึกในใจไว้ตั้งแต่ก่อนเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ ความเงียบคืบคลานเข้ามาปกคลุมอย่างเชื่องช้า ทว่ากลิ่นสาบสางเหม็นเน่าโชยเข้ามาแตะจมูกหลวงปู่คมอย่างจัง จนหลวงปู่คมต้องเบ้หน้าเหยเกออกมา หลวงปู่ลืมตาขึ้น แล้วแหงนมองไปรอบๆท่านจึงมองเห็นสตรีสวมสบายสีดำ ห้อยศีรษะลงมาจากต้นไม้ใหญ่ที่ท่านปักกลดไว้ แววตาของผีร้ายจ้องมองมาทางพระธุดงค์อย่างอาฆาต หลวงปู่มองเห็นดวงตาสีแดงฉานมีเลือดไหลออกจากตาตลอดเวลา ทันใดนั้นเอง ผีร้ายก็กระโจนเข้าหาหลวงปู่คม หมายจะพุ่งลงมายังกลดที่กั้นกลางศีรษะของหลวงปู่คมอย่างรวดเร็ว ฉับพลัน ก็บังเกิดแสงสีทองเรืองรองขึ้นมาพุ่งเข้ากระแทกกับร่างของวิญญาณร้ายทันที มันหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด
แกมายุ่งกับคนของข้าทำไม
ผีร้ายตนนั้นกรีดเสียงคำรามด้วยความโมโห โยมเลิกซะเถิด การกระทำของพวกโยมมันบาปที่ทำให้นางตกอยู่ในวังวนแห่งนั้น หลวงปู่คมกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง
แกรู้ได้ยังไงว่าข้าถูกส่งมา
ผีร้ายตนนั้นกล่าวด้วยเสียงแหบพร่า อาตมามองเห็นว่าโยมถูกกักขังไว้แล้วให้ทำสิ่งชั่วร้าย ผีร้ายเห็นสายตาอ่อนโยนของพระธุดงค์จึงคลายความโกรธลง มันค่อยๆทรุดตัวลงอย่างเชื่องช้าแล้วก้มกราบหลวงปู่ด้วยเนื้อตัวสั่นเทา
หลวงปู่เจ้าค่ะ ช่วยข้าด้วย หากข้าไม่ทำไอ้พ่อหมอเทศมันจะมาเอาชีวิตข้า ช่วยข้าด้วยเถอะเจ้าค่ะ
ผีร้ายตนนั้นวิงวอนต่อหลวงปู่คม หลวงปู่คม ตัดสินใจปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้พ้นจากอาคมคาถาด้วยพุทธวิทยาคมที่ติดตัวหลวงปู่มา ในที่สุด ผีร้ายตนนั้นก็เป็นอิสระจากบ่วงอาคมที่ร้อยรัดอยู่ วิญญาณของผีตนนั้นก้มกราบหน้ากลดของหลวงปู่คม
ขอบพระคุณหลวงปู่มากเจ้าค่ะ หากข้าอีแช่มผู้นี้ สามารถตอบแทนท่านได้แล้วก็ ข้าจะขอตอบแทนพระคุณของหลวงปู่ท่านอย่างแน่นอน
ผีร้ายตนนั้นกล่าวแล้วหายวับไป หลวงปู่คม ได้แต่พยักหน้ารับอย่างอ่อนโยน อีกฟากหนึ่งของชายป่าในบ้านของรตี หญิงสาวกำลังโวยวายลั่นที่ยามนี้สามีของหล่อนกำลังจะตกแต่งกับภรรยาน้อยให้มีฐานะเทียบเท่าภรรยาหลวงอย่างตน หยุดบ้าสักทีเถิดรตี
หากพี่เดชคิดว่าจะยกนางอิ่มขึ้นมาก็เอาเถอะค่ะ แต่รตีจะไม่ขอกลับมายังบ้านหลังนี้อีก
รตีหมายความว่าอะไร
รตีจะไปบวช เป็นแม่ชีในบวรพุทธศาสนา
รตีกล่าวแล้วเดินเข้าห้องไป ปลัดเดชโกรธมากที่รตีภรรยาหลวง ปฏิเสธเรื่องราวในวันนี้ เขาจึงได้ไปปรึกษาหมอเทศพ่อหมอใสผู้มีวิชาอาคม อ้าวปลัดเดชมาหาข้ามีเรื่องอะไร พ่อหมอช่วยฉันด้วยเถิดนางรตีเนี่ยมันคิดจะไปบวชเป็นชีเป็นพราหมณ์ทำไมยาเสน่ห์ที่พ่อหมอให้มันไม่ได้ช่วยให้มันรักในตัวผมมากพอเลย จะมีอะไรได้อีกเล่าปลัดเดชก็ภรรยาของปลัดเนี่ยเสื่อมสิ้นฤทธิ์มนตราของผมเพราะผีนางแช่มผีพรายมันเลิกรองมือรองเท้าผมแล้วยังไงล่ะ ปลัดเดชได้ทราบความทั้งหมดก็โกรธในเรื่องราวดังกล่าวมาก ที่พระธุดงค์รูปนั้นเข้ามาแส่เรื่องไม่เป็นเรื่องของเขา เขาจึงได้เริ่มคิดหาวิธีกำจัดพระรูปนั้น และได้ขอร้องพ่อหมอเทศหมอไสยเวทที่รับเงินจำนวนหนึ่งของเขาไว้ว่า พ่อหมอจ๊ะช่วยทำยาสั่งหรือเสกหนังควายเข้าท้องพระรูปนั้นสักที ผมจะไม่เอามันไว้แล้วนางรตีจะไม่ได้เป็นแบบนี้อีก ปลัดเดชกล่าวพลางยื่นเงินจำนวนมากให้พ่อหมอ เช้าวันต่อมาหลวงปู่คมก็ออกมาบิณฑบาตตามปกติ แต่วันนี้รตีไม่ได้มาใส่บาตร หลวงปู่นึกรู้ในชะตากรรมของตนเอง จึงได้แต่ถอดถอนใจ หลังจากชาวบ้านจำนวนหนึ่งพากันมาใส่บาตร หลวงปู่จึงได้เดินออกมาจากหมู่บ้าน ทางขากลับนั้นช่างวกวน หลวงปู่คมเดินไปตามทางเรื่อยๆพร้อมกับอุ้มบาตรไปด้วยท่าทีสงบนิ่ง แต่แล้วจู่ๆหลวงปู่คม ก็ได้ยินเสียงช้างป่าตกมันร้องดังมาจากข้างหลัง หลวงปู่คมจึงเร่งฝีเท้าเดินต่อให้ห่าง จนใกล้จะถึงยังที่พักที่ปักกลดเอาไว้ แต่ทว่ายิ่งเร่งมากเท่าไหร่ ก็เป็นการยั่วยุอารมณ์โทสะของเจ้าช้างป่าตนนั้น ในที่สุดช้างป่าตนนั้น ก็วิ่งไล่ตามหลวงปู่คมจนทัน หัวใจของหลวงปู่คมตกวูบเพราะเสียงของช้างป่าตกมันกำลังดังอยู่ด้านหลังของหลวงปู่ท่าน ช้างป่ากำลังใช้งวงฟาดหลวงปู่คมจนท่านล้มลงไปกองกับพื้น หลวงปู่ รู้สึกร้าวเข้าไปถึงในกระดูก หากแต่ช้างป่าตกมันมันยังไม่หยุด มันกำลังจะยกเท้าหมายจะกระทืบหลวงปู่คม แต่ทว่าจู่ๆร่างของหลวงปู่คมก็ถูกดันออกมาด้วยแรงปะทะของผีนางแช่ม ที่มาช่วยหลวงปู่คมไว้ได้ทัน ทำให้ช้างป่าตกมันตนนั้นมองไม่เห็นหลวงปู่คม ที่ล้มลงด้วยการบังตาของผีพราย หลวงปู่คมลุกนั่งในบริเวณนั้นทันที เมื่อเห็นช้างตกมันวิ่งกลับไปทางเดิม หลวงปู่นึกรู้จึงได้สนทนากับผีนางแช่ม ขอบใจเจ้ามากที่ช่วยพรางตาและบังอาตมาไว้ ทันใดนั้นหลวงปู่คมก็ปวดท้องจนตัวงอ หลวงปู่คมพยายามฝืนไว้พลางหันมาทางผีพรายแช่มที่มองมาด้วยความเป็นห่วง
พระคุณเจ้า ท่านจำที่ท่านเคยช่วยข้าไว้ได้ไหมเจ้าคะ มันถึงเวลาแล้ว ที่ข้าอีแช่มผู้นี้ จะต้องตอบแทนพระคุณของท่านในครานั้นแล้ว
ยังไม่ทันที่หลวงปู่คมจะได้กล่าวอะไรต่อ ท่านก็สำลักไอควันสีดำออกมาอย่างจัง พร้อมกับอาเจียนออกมาดังโฮกใหญ่ เศษอาหารสีดำและเศษหนังควายกระเด็นออกมาทำให้หลวงปู่รู้ว่าพ่อหมอเทศเป็นคนทำหลวงปู่ได้แต่อโหสิกรรมที่ผีพรายแช่มได้เข้ามาช่วยตน จนโดนไสยเวทของพ่อหมอเทศอีกครั้ง แต่คราวนี้ผีนางแช่มไม่ได้โดนมนต์ดำคาถา หากแต่ผีตนนั้น กลับเลือกที่จะย้อนกลับเข้าไปสนองกรรมให้แก่ผู้สร้างเวรกับตนอย่างพ่อหมอเทศหมอใสที่มันแค้นเคือง รุ่งเช้าหลวงปู่คมก็ได้ทราบข่าวว่าบ้านของปลัดเดชและพ่อหมอเทศเกิดไฟไหม้พร้อมกันโดยไม่ทราบสาเหตุ หลวงปู่คมได้แต่อโหสิกรรมให้พวกเขาแล้วกล่าวว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นเป็นภัยถึงตัว อาตมาอโหสิกรรมให้ แล้วคุณเชื่อหรือไม่ เวรกรรมนั้นมีจริง มาร่วมกันอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่คมกันได้นะครับ สาธุ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ